วิเคราะห์บอลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก FIFA Women World Cup 2023 นัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติสเปนหญิงปะทะทีมชาติอังกฤษหญิง ลงเตะที่สนาม Stadium Australia เวลา 17 นาฬิกา ราคาบอลเปิดมาที่สเปนต่อเสมอสกอร์สูงเปิดที่เรท 2 ดอก สถิติการเจอกัน 5 เกมหลังสุดอังกฤษชนะไป 2 เกมสเปนชนะไป 1 เกมเสมอกัน 2 อังกฤษทำผลงานได้ดีกว่าทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการยังเอาชนะอังกฤษไม่ได้เลยแพ้ไป 2 เกมชนะได้เพียงอุ่นเครื่อง ฟอร์มของสเปนในรอบที่ผ่านมาในรอบแบ่งกลุ่มชนะไป 2 เกมแพ้ 1 ถือว่าโอเคและแกล้งแพ้ใหญ่ญี่ปุ่นไปถึง 4-0 เลยพอมารอบ 16 ทีมจบใน 90 นาทีได้ถล่มสวิตไปถึง 5-1 รอบ 8 ทีม 90 นาทียื้อเสมอเนเธอร์แลนด์ 1-1 ไปบทเอาชนะต่อเวลาพิเศษมาได้ 2-1 เข้ารอบแบบหืดจับในรอบรองชนะเลิศหรือรอบ 4 ทีมสุดท้ายก็เอาชนะสวีเดนมาได้แบบเฉียดฉิวทั้งๆที่โดนตีเสมอนาทีที่ 88 แล้วมายิงแซง 2-1 อย่างไวในนาทีทดเวลาเกือบตายเหมือนกันเกือบได้ต่อเวลาถือว่ามีดวงพอสมควรในรายการนี้ ทางฝั่งอังกฤษก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันก่อนหน้านั้นในยูโร 2021 ก็คว้าแชมป์ทวีปมาได้ฟอร์มแรงร้อนแรงเลยมาปีนี้แข่งบอลโลก 2023 ก็เข้าชิงอีกสดจริงๆสดทุกรายการในรอบแบ่งกลุ่มอังกฤษชนะรวด 3 เกมเกะบอ 9 คะแนนเต็ดเข้ารอบด้วยอันดับ 1 ของกลุ่มพอมารอบ 16 ทีมเกือบไม่รอดหายใจรดต้นคอเอาชนะจุดโทษไนจีเรียมาได้เกือบตายในรอบ 8 ทีมสุดท้ายก็น็อกม้ามือดีย่างโคลัมเบียสบายๆ 2-1 ทั้งๆที่โดนนำก่ออนดันเก่งบวกโชคดีเอาชนะและยิงแซงมาได้น้ำลายเหนียวเหมือนกันเกมนี้รอบ 4 ทีมสุดท้ายก็เจองานหนักเจอเจ้าภาพออสเตรเลียกดเจ หาภาพซะอยู่หมัด 1-3 เลยจมเจ้าภาพจบที่รอบ 4 ทีมสุดท้ายถือว่าเรียกฟอร์มเก่งฟอร์มแชมป์เลย มาวันนี้นัดชิงเจอกับสเปนทีมจากยุโรปด้วยกันแข็งแกร่งพอๆกันเจอกันบ่อยๆรู้ไส้รู้พุงกันดีแต่ด้วยความที่อังกฤษเล่นมีระบบกว่าการเข้าทำที่ชัดเจนกว่านักเตะเล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจกว่ามองว่าวันนี้อังกฤษมีดีพอที่จะจัดการสเปนได้ใน 90 นาทีจัดไปต่ออังกฤษไปเลยยาวๆ